วันนี้นะครับผมมาที่เครื่องวัดอุณหภูมิ ของการตรวจคัดกรองโควิด เราจำเป็นต้องเร่งปราบ ไวรัสโควิดกัน แต่นั่นเป็นการปราบทางร่างกาย ไวรัส ของตัวประเทศก็มีฮะ เรียกว่าไวรัสเผด็จการ ติดกันง่าย เพราะว่ามีกิเลสที่อยากปกครอง นะฮะ ประชาชนแล้วก็มีกิเลสที่จะได้ผลประโยชน์ กิเลสเผด็จการเนี่ยติดกันมาตั้ง2475จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นอยู่ ยังไม่หายฮะ ดังนั้นการปราบไวรัสทางร่างกาย เราเร่งรีบทุกคนให้ความร่วมมือประชาชนให้ความร่วมมือหมดตั้งอกตั้งใจไปกันทั้งนั้น ทำทันทีทั้งบ้านทั้งเมือง แต่ไวรัสเผด็จการเนี่ย ของประเทศนะไวรัสของประเทศ ก็ควรจะได้รับการตื่นตัว ทำทันทีทั้งประเทศเช่นกัน เพราะ กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก มาถึงแล้ว นั่นคือ การ disruption ขณะนี้โลกอยู่ในช่วงการ disruption อยู่นะ กำลังเปลี่ยนถ่ายยุคเปลี่ยนถ่ายสมัยกัน โควิดทางร่างกายมาก็ยิ่งเร่งใหญ่เลย นะครับในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยป่วยเป็น ไวรัสเผด็จการมา89 ปีก็คือ90 ปีซึ่งมันนานมาก สมควรอย่างยิ่งที่จะต้อง ถูกกำจัดไปพร้อมกันเลย นะฮะมันควรจะ สิ้นสุดกัน ภายในปี64เนี่ย ขณะที่พูดอยู่นี่วันที่11 ตุลานะฮะ ตามหมายรายการแล้วผมตั้งไว้13 ตุลาก็ควรจะสิ้นสุด แต่เนื่องจากทำคนเดียวไม่ทันนะครับ เป็นคนแรงงาน ทำคนเดียวไม่ทัน ดังนั้น ก็ ถ้าเป็นไปได้24 ตุลา เป็นไปได้หมายว่าคนในหมู่บ้านตำบลเข้าใจและส่งเสียงกันมา ให้เหมือนกับวันเลือกตั้งอ่ะ โค้งสุดท้ายอ่ะ ผมต้องการเป็นม้ามืด อยู่ๆโผล่มาท่านไม่รู้จัก แต่มานี่ มาโดยการ ตามรอยพระเจ้าตากหนึ่ง นั่นคือ ต้องกู้ชาติ ประเทศไทยก็ไม่ต่างกับ ปลายยุคศรีอยุธยานั่นเองซึ่งจะสิ้นสุดลง นั่นหมายว่าประเทศไทยตัวปลอมที่เป็นมาตั้งแต่2475ก็ควรจะต้องสิ้นสุดลงเช่นกันเหมือนกรุงศรีอยุธยาต้องสิ้นสุดลง และสภาพประเทศตอนนี้ก็ไม่ต่างกับปลายยุคศรีอยุธยานั่นเอง ตัวรัฐบาลก็ไม่ไหวงอนงั่น นะภายในประเทศก็แตกแยกกัน ศัตรูก็เข้ามาล้อมเรียบร้อยแล้ว นะเหมือนอยุธยานั่นครับ สมัยนี้ศัตรูเราไม่ใช่เป็นตัวคนถือมีดาบเข้ามา แต่มันมาในรูปแบบใหม่ มันเป็นนามธรรมมาในรูปนามธรรมมาเป็นนอมินี นะฮะ แบบนี้ความเป็นไทยคนไทยเหลือน้อยลง ความมั่งคั่งคนไทยก็หดหายไป แล้วยิ่งมาเจอ พายุ การเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าพายุเลยนะฮะการเปลี่ยนแปลงของ ยุคดิจิทัลที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะจากเทคโนโลยีซึ่งเป็น AI นั่นเองนะครับ ยิ่งไปกันใหญ่เลยโดน เรียกว่าเสร็จ AI กันหมดทั้งโลก แต่ประเทศไทยมีลิขิตนะ ลิขิตจากพระปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ลิขิตไว้แล้ว ว่าประเทศไทย เมื่อถึงยุคร.10แล้วปวงมหาประชาชนจะพาไปครับ นะปวงมหาประชาชน พร้อมกับหนึ่งนารีขี่ม้าขาวดังนั้นชายหญิงเนี่ย จะนำพาการเปลี่ยนแปลงของประเทศเอง โดยรัชกาลที่10ไม่ต้องทำอะไร ปวงประชามหาประชาชนจะทำการเปลี่ยนแปลงประเทศเอง มันจึงจะเกิดเป็นประเทศใหม่เงี้ยจึงได้ชื่อว่ายุคสกาววิไลคือใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุขสกาววิไล นั่นคือใหม่หมดทุกวงการเลยประเทศไทย คือเกิดใหม่เลย นะฮะ ดังนั้นผมจึงมายืนใกล้เครื่องวัดอุณหภูมิก่อน เพราะเรื่องราวต่อไปนี้ คนไทยไม่เคยได้ยินจากที่ไหนเลย แล้วเวลาได้ยินผมพูดแล้ว มันเหมือนผม เป็นคน กินยาไม่ครบโดสเป็นคนป่วยเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยความร้อนคงขึ้น เพราะนั้น เจอเครื่องวัดอุณหภูมิก็เลยมา ทำให้ดูเป็น ไอเดียเป็นตัวอย่างว่า ป่วยหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องเดินผ่านมันถึงจะขึ้นนะฮะ เห็นตัวเลขขึ้นไหมฮะ ตัวเลขขึ้นแล้วนะฮะไม่ทราบว่าในจอเห็นนะ ก็เลยมันวัดไม่ได้ ต้องเดินใหม่ ทีนี้มันซูมไม่ได้ ตัวเลขขึ้นแล้ว ทราบว่าเห็นไหมเดี๋ยวลองซูมดู โอเค น่าจะเห็นแล้วนะตัวเลข 36.5 36.5 นะฮะ เอาละ ก็แสดงว่า เป็นคนปกติ ไม่ได้เสียสติ ดังนั้นคำพูด ทุกคำพูด ที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะทำให้ท่านช็อก เพราะมันเป็นเรื่องราวที่โอ้โหอลังการยิ่งใหญ่ แบบโอเวอร์ฟังแล้วโอเวอร์เลยอ่ะ รับไม่ได้คนไทยจะรับไม่ได้ แล้วยิ่งคนพูดเป็นแค่คนแรงงาน ไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะคนไทยนี่ คือเรามีนิสัยเสียใช้คำว่าเสียนะ เราติดบุคคล ไปแห่แหนบุคคล แต่ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก นั่นหมายความว่า เราพร้อมจะไปแหกกฎแล้วแต่ผู้นำจะพาไปแหกกฎก็ไปซึ่งก็ทำกันมาแล้ว แล้วก็ทำอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วประเทศไทยนี่แหกกฎ มาตั้งเยอะแยะมากมายหลายอย่างเอาคิดได้ว่า ให้มันดำรงอยู่ตั้งอยู่หน้าเฉยเลยอย่างที่ทุกวันเนี่ย นะครับ ถ้าอยู่ไม่ไกลจากผมเนี่ย เดินเข้าไปนี่ก็เป็นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็สิ่งที่ผิดนะฮะไม่ใช่ถูกนะครับ <laughs> นะฮะ ส่วนสำนักอัยการ ไปเป็นองค์กรอิสระก็ผิด สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ผิด เห็นไหมฮะองค์กรอิสระทั้ง7ผิดนี่คือสิ่งที่ผิดแต่เราไม่รู้ แล้วรัฐธรรมนูญที่เราร่างก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดวิธี วิธีที่ถูกคือ ประชาชนไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรไง รัฐธรรมนูญคือ สิ่งที่ มีหน้าที่รอ รัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่ สร้างประชาธิปไตยนะครับนี่คือสิ่งที่คนไทยเข้าใจผิด และไม่เคารพหลักนี้ นะครับถ้าท่านเคารพ ท่านจะไม่ถูกหลอกกับเพราะไม่เคารพนี่แหละจึงถูกหลอกเพราะเราไปแหนบุคคลติดบุคคลไง ไปเชื่อบุคคล ดังนั้นเราก็พร้อมที่แหกทุกกฎที่ถูกต้องนี่แหละ หลักเขามีฮะการสร้างรัฐธรรมนูญ นะฮะ แล้วต้องรู้ด้วยว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญมีหน้าที่พิทักษ์นะฮะ พิทักษ์กฎระเบียบของชาติพันธุ์สีผิวนั้น ที่ทดลอง ปกครอง ไปสัก10 ปี20 ปี30 ปีแล้วแต่ประเทศ จนมันเสถียรจนแก้ไขเสถียรแล้วเวลาแก้แก้ง่าย อย่าไปประกาศเป็นรัฐธรรมนูญนะมันแก้ยาก นะฮะ อย่างประเทศไทยเป็น ราชอาณาจักรเราก็ประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกาปกครองไป แต่ละรูปแบบ ไปก่อน เวลาเจอปัญหาแก้ได้ง่าย เพราะพระมหากษัตริย์ ทูลเกล้า1 อาทิตย์ก็เปลี่ยนละได้แล้วนะครับ เราต้องใช้เทคนิคนี้ นะครับ เมื่อมันเสถียรแล้ว ผ่านไปแล้ว แก้ไขไปแล้ว สมบูรณ์แล้ว10 ปีก็ได้20 ปี ก็ได้30 ปีก็ยังได้ขึ้นอยู่กับประเทศไหนเร็วกลางช้า นะ เมื่อ เสถียรแล้วนั่นแหละหน้าที่รัฐธรรมนูญจึงเกิด นะ คือรัฐธรรมนูญมีหน้าที่รอแล้วก็ พอมันเสถียรแล้ว ลงมือรัฐธรรมนูญก็จะลงมือแล้วเอาที่เสถียรมาเขียนเรียงร้อยเป็นหมวดหมู่ครับ แล้วคนเขียนไม่เกิน20 คน ไม่เกิน20 คนนะ อเมริกา10 กว่าคน จีน ไม่เกิน5 คน อินเดียคนเดียวฮะ เป็นไงงงไหม ประเทศไทยล่ะ ประเทศไทยมีคนอยู่แค่60 ล้านนะตีว่า60 ล้านนะสมัยก่อน เราเขียนไม่กี่ฉบับอะ เห็นไหมฮะเห็นความต่างไหมครับ แต่แล้วเวลาเขียนทีแห่กันมาทั้งบ้านทั้งเมือง ผิดหมดคือประเทศไทยเนี่ย ผิดหลักหมดเข้าใจผิดหมดกันทั้งประเทศ ไม่ได้ใช้หลักวิชาที่ถูกไม่เคารพด้วยไม่เคารพหลักวิชาด้วย นะก็การไม่เคารพหลักวิชาเนี่ยไปแห่แหนบุคคลนี่แหละ บุคคลมันจึงพาแหกกฎ แล้วก็ตั้งสิ่งที่ผิดหน้าตาเฉยดำรงมาอยู่ในประเทศไทยจะคิดว่า Amazing Thailand เลย เป็นที่งงแต่ตั้งอยู่ได้ หรือเวลา คนต่างชาติเข้ามา คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ปรากฏว่ามาก็ไปไม่ถูกไปไม่เป็น แต่ไม่คุยทับอีกเกทับนี่ไงเราเป็นประเทศปราบเซียน ก็คุณไม่อยู่ในมาตรฐานนะเขาจะไปยังไงเขาไปไม่เป็น คุณไหนบอกคุณไปสิปรากฏคนไทยไปไงรู้ไหมก็ไปแบบนี้แหละ ไปตามผลประโยชน์ของผู้ปกครอง แล้วก็บอกว่าเนี่ยการปกครองแบบไทยๆตอบหน้าตาตอบแก้เก้อหน้าตาเฉยเลยทั้งที่ผิดหลักนะฮะ เหมือนคนขี่จักรยานไปล้มตรงโค้งอ่ะแล้วมีป้ายโฆษณากันเลยทำเป็นมันนั่งอ่านป้ายโฆษณา ผมไม่ได้ล้มนะผมมานั่งอ่านป้ายโฆษณา <laughs> เช่นเดียวกันกับคนไทยที่บอกว่าการปกครองแบบไทยๆแต่การปกครองแบบไทยๆนั้นเป็นการปกครองแบบผิดหลักวิชา การปกครองเนี่ยคุณต้องทำให้ถูกหลักวิชาก่อน นะมันไม่ใช่ของที่ทำ มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองคนไทยเลยคนไทยไม่เข้าใจเลยอะไม่เข้าใจว่าไอ้การปกครอง ในระบอบที่ใช้ตัวแทนนะครับ และมีเลือกตั้งเนี่ย มันมีหลักของมัน การสร้างชาติประชาธิปไตยมัน มีอยู่4ข้อแรกที่ผมต้องทำให้ปรากฏก่อน ต้องทำให้ปรากฏก่อนนะครับ ประชาชนเรียนรู้แล้ว4ข้อแรกนะฮะ ข้อ1มีอำนาจอธิปไตยข้อ2มีเสรีภาพคุณต้องใช้คู่แรกนี้ก่อน คู่แรกนี่ทำ ออกกฎหมายอะไรก็ได้เสนอโปรเจกต์อะไรก็ได้ เมื่อมันเกิดผลขึ้นมาหรือมันกำลังจะส่งผลเป็นกฎหมาย คนที่จะได้รับผลกระทบ ก็แสดงตัวแสดงตนนะเช่นตรงนั้นได้30ตรงนี้ได้70แตกต่างกัน ความต่างนี่แหละทำให้ ไม่เสมอภาคไงมันเป็นข้อ3เมื่อใดรู้ว่ามันไม่เสมอภาคกันข้อ3จะทำงาน บอกว่า ไม่พอใจนะ แล้วข้อ4ก็จะรับลูก เพราะเป็นคู่ของมัน คือคู่แรก1 2เนี่ยทำงานอิสระ เพราะมีเสรีภาพไงและมีอำนาจที่ไตยดังนั้น ต้องมีหน้าที่สร้างสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้ให้เกิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกตอบสนองประชาชนให้ประชาชนได้รับการปกป้องคุ้มครองพิทักษ์เช่นออกกฎหมายที่ไม่เคยมี มันก็จะมาคุ้มครองปกป้องพิทักษ์ประชาชน หรือไม่เคยเกิดก็ต้องสร้างขึ้นมาให้มีให้ได้เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการ นั่นคือข้อ1ข้อ2ต้องใช้ให้ตรงนี้ให้เป็นแต่ถ้าข้อ1ข้อ2ผลที่ได้ของมันตามมาส่งผลแตกต่างกันตรงนี้ได้70ตรงนี้ได้30ก็แจ้งมาเป็นความไม่เสมอภาคแล้วข้อ4นิติธรรมจะทำงานก็โดยการเจรจาอ้าว40จาก30เป็น30จาก30เป็น40จาก70ลดลงไปเหลือ60มันก็กลายเป็น60 40ห่างกัน20ห่างกัน20ก็เพราะว่าแตกต่างกันทางด้านภูมิศาสตร์บางคนอยู่ที่สูงที่ต่ำบางคนอยู่ที่ร้อนที่หนาว แตกต่างด้วยความเชื่อถือชาติพันธุ์ต่างๆเป็นสิ่งที่รับได้ก็อยู่ได้ในสังคม ก็แค่นั้นเองโปรเจกต์ก็ผ่านงานก็เกิด พัฒนาก็มีชาติก็ก้าวหน้า ความมั่นคงเสถียรก็ เกิดขึ้นจริงนี่คือการใช้หลักประชาธิปไตยข้อ1ข้อ2ข้อ3 4แต่คุณต้องทำข้อ1ข้อ2ก่อนนะคู่แรกเดินเรื่องก่อนแล้วข้อ3 4จึงจะทำงาน ไม่ได้จะอยู่3 4มีมาเลยไม่ได้ นะนี่คือกลไกของมันเหมือนรถยนต์เครื่องยนต์จะสร้างรถยนต์จะสร้างเครื่องยนต์คุณต้องรู้ การระเบิด ลูกสูบจะต้อง วางไวริ่งยังไงไม่ใช่เป็น1 2 3 4 1 2 3 4ไล่นี่ก็เจ๊ง เหมือนประเทศไทยไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง แล้วก็มั่วกันหมดเหมือนที่เราล่างเอาคนมาทั้งหมดไม่ได้ ท่านต้องใช้ช่างโดยเฉพาะเลยท่านต้องเป็นช่างยนต์เลยต้องรู้เรื่องเข้าใจอย่างเงี้ยแล้วเอาคนที่ไม่รู้เรื่องมาเนี่ย แก้ปัญหาไม่ได้ นะฮะนี่คือ ผมเปรียบเทียบให้เห็นว่าการสร้างประเทศไทยท่านต้องใช้ specialist เป็นผู้รู้เฉพาะทางในการปกครองเท่านั้น ไม่ใช่แห่มาทั้งบ้านทั้งเมืองเพื่อจะเขียนรัฐธรรมนูญ ตามความเชื่อว่าประชาธิปไตยทุกคนเท่าเทียมกันแล้วก็แห่กันมาหมด ได้สิทธิ์ได้เสียงเท่าเทียมกันอันนี้เข้าใจผิดนะฮะแล้วก็ทำเป็นวิธีทำที่ผิด นะครับไม่ถูกต้อง <laughs> นะเอาหวังว่าคงจะเห็นภาพนะฮะ ดังนั้นผมจึงมาแจ้งให้คนไทยได้รับรู้รับทราบว่า เรื่องราวต่อไปนี้ที่ผมจะพูดไปเนี่ย ฟังแล้วมันโอ้โหอลังการ เวอร์ชนิดที่เรียกว่า คนพูดเป็นแค่คนแรงงานแล้ว ปริญญาอะไรก็ไม่มีความเชื่อถือก็ไม่มี แต่พูดแล้วโอ้โหคนทั้งประเทศต้องปฏิบัติตาม อย่างเงี้ยคนไทยแอนตี้ต่อต้านไม่เชื่อถือ ผมจึงต้องมาบอกว่าคนไทยน่ะหลงทาง ท่านไปติดแห่แหนบุคคลแต่ท่านไม่เคารพหลักวิชา ผมมาพูดเนี่ยผมประกาศยืนยันว่าเป็นผู้ที่ มีหลักวิชาที่ถูกต้องพูดไปตามหลักวิชาที่ถูกต้อง พัฒนาไปตามหลักวิชาที่ถูกต้อง นะโดยมีทิศทางที่นำพาไปคือ ลิขิตของประเทศ ลิขิตของประเทศ ผมถอดรหัสมาจากพระโบราณปายุ่งศรีอยุธยาแล้วก็สร้างเส้นทาง ไทยมหาอำนาจนี้ไปตามลิขิตของประเทศไทยนั่นเอง ดังนั้น โมเดลต่างๆที่ผมพูดอธิบายไปเนี่ย ท่านจะไม่เชื่อถือไง จึงต้องมาที่เครื่องวัดอุณหภูมิ ซึ่งมันก็ใช้วัดทางร่างกาย ไม่ได้วัดทางมรรคที่จะเดินไป การที่จะพาประเทศไปสู่เป้าหมายได้ ออกจากวงจรอุบาทและไปสู่เป้าหมายได้เป็นชาติมหาอำนาจนั้น เขาใช้มรรคครับ การแก้ปัญหาของประเทศ การสร้างประเทศใช้มรรค มรรคหนึ่งจงทำให้แจ้ง และมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองนะ และอย่างผมมีคุณสมบัติสี่อย่าง 1 เป็นผู้รู้หลักวิชาที่ถูกในการสร้างประเทศ ไม่ว่าจะสร้างให้เป็นคอมมิวนิสต์ เป็นประชาธิปไตย เป็นประเทศเผด็จการ หรือเป็นประเทศมหาอำนาจ ผมมี นี่คือคุณสมบัติที่ 1 ข้อ 2 มีวิสัยทัศน์ที่วางตำแหน่งประเทศไทยในยุค AI อย่างไร ซึ่งสำคัญจำเป็นและเร่งด่วนต้องรีบมีรีบวาง อันนี้สำคัญมากเลย เพราะมันเป็นพายุกำลังก่อตัว เราต้องรีบชิงก่อนนะครับ 3 เป็นผู้แปลงทฤษฎีไอเดีย จินตนาการนะครับ ออกมาไปเป็นความจริงนะ แปลงทฤษฎีไอเดีย จินตนาการ หรือนโยบายหลักของชาติไปสู่ความเป็นจริง 4 เป็นชาวพุทธ ดังนั้นต้องสร้างรัฐพุทธของการปกครองขึ้น และมาตอบโจทย์ของไอน์สไตน์ด้วยนะฮะว่าศาสนาแห่งจักรวาลนั้น คืออะไร คือประเทศไทยฮะ ที่ประกาศพุทธนิกายคอสมิก ซึ่งเป็นนิกายที่ประชาชนปกครองตนเอง ไม่มีพระ แต่เป็นฆราวาสธรรมมาปกครองประเทศเอง และฆราวาสธรรมนั้นจะถือดุลอำนาจของประเทศ อยู่ในระบบสี่ฐานอำนาจ ซึ่งจะเป็นระบบมาแทนระบบรัฐสภานั่นเอง เอาละ ขอเชิญเข้าเรียนรู้งานที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ เรียนรู้เป็นตอนๆไปแล้วท่านจะเข้าใจ แล้วก็จะได้ตื่นเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเพื่อการปกครองตนเองนะ จงเร่งรีบมาเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองกัน ทุกๆหมู่บ้าน ทุกๆตำบล ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ